พูดในฐานะคนที่ไม่เคยรู้จักน้องอุ๋งอิ๋ง ทำไมต้องพูดในฐานะที่คนไม่เคยรู้จักต้องบอกว่า วันนี้เราจะมาคุยกันในฐานะคนที่ยังไม่เคยรู้จักน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วไม่เห็น สิ่งต่างๆ เหล่านี้แล้วเราจะรู้สึกอย่างไร สุดยอดมากเรื่องนี้นะครับ ถ้าเรารู้จักอุ๋งอิ๋งแล้วสิ่งที่ลุงพูดเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าคนไม่รู้จักน้องอิ๋งสิ่งที่ลุงพูดเนี่ยมันจะเป็น ว้าว ใช่เหรอ เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังว่าว้าวยังไงใช่เหรออย่างไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว <laughs> ถ้าเป็น FC ใหม่หรือคนไม่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เลยนะครับแล้วเพิ่งมารู้จัก แล้วไปเห็น บ้านน้องอิ๋งในชั่วโมงเนี้ยเห็นบ้านหรือเรียกอาณาจักรของน้องอิ๋งในเวลาเนี้ย คุณจะเชื่อไหมว่า บ้านหลังนี้หรืออาณาจักรที่เห็นอยู่เนี่ย สร้างจากน้ำพักน้ำแรงของ เด็กคนหนึ่งอายุ 16 17 ปีเศษ จาก 16 ไปปลายมา 17 และ 18 ตอนนี้ ปีเศษแล้วมีบ้านหลังนี้บนเนื้อที่ ไร่กว่าๆจากคอกวัว มาเป็นแบบนี้ถ้าคุณไม่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเลย แล้วมาเห็นคุณจะเชื่อไหม ไม่เชื่อ ไม่มีใครเชื่อมันจะเป็นไปได้ไงบ้าไปแล้ว ทั้งบ้านทั้งรั้วทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้างณปัจจุบันนี้ ลุงว่าไม่ต่ำกว่า8 ล้าน ไม่ต่ำนะ ทั้งบิวอินทั้งทุกอย่างในบ้านนั้นไม่ต่ำกว่า8 ล้าน ใครจะไปเชื่อ นี่คือสิ่งแรกที่มองเข้าไปถ้าคนไม่รู้จักนะ ไม่เชื่อแน่นอน โดยเฉพาะ ถ้าคนไม่รู้จักน้องหญิงเห็นหน้าตาน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ เห็นลักษณะท่าทางแบบบ้านๆแบบนี้ เชื่อไหมว่านี่คือซุปตาเดินข้างถนนกินข้าวข้างทางถ้าคนไม่รู้จักนะ เชื่อไหม นี่คือซุปตา ไม่เชื่อ ใครก็ไม่เชื่อว่านี่คือซุปตาดังระดับประเทศ นะ เพลงติดหนึ่งมาแรงบน YouTube ทุกเพลงใครจะไปเชื่อคนไม่รู้จักไปเห็นครั้งแรกนี่เหรอ นะไม่เข้าใกล้ด้วยซ้ำไปมันอย่างมากก็โอ้เด็กน้อยคนนึง เดินแบบนี้ กินข้าวแบบนี้ นะพูดจาแบบนี้ เนี่ยเหรอซุปตาใช่เหรอ คุณต้องรู้สึกอย่างนี้แน่นอนเลยมั่นใจมากใครคิดว่าเป็นแบบลุงคอมเมนต์มา <laughs> เพราะมันเหลือเชื่อ มันเกินเชื่อสำหรับคนที่ไม่รู้จัก สองเรื่องแล้วนะก็คือ รูปร่างหน้าตาพฤติกรรมที่ใช้กับบ้านหลังใหญ่ๆที่คนไม่รู้จักและไม่รู้จักตอนเนี้ย รู้จักอุ๋งอิ๋งตอนเนี้ยไม่มีใครเชื่อว่ามันคืออุ๋งอิ๋งมันคือซุปตาดังมันคือสิ่งที่ น้องสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่เชื่อแน่นอน กลับไปที่น้องอุ๋งอิ๋งณปัจจุบันเนี้ย ลุงยังคิดว่าน้องยังนึกว่าตัวเองฝันไปเลย ว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเร็วขนาดนี้ มีสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง ปี66ต้นปี ยังไม่มีอะไรเลย นี่ปี67เดือนที่8เดือนที่9แล้ว มีเยอะแยะมากมายเลย ปีเศษๆยังไม่ถึง2ปีเลยอะ แล้วนอนหลับก็คงจะฝันฉันฝันไปหรือเปล่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ อันนี้ต้องอุ๋งอิ๋งนะแต่ถ้าคนที่ มองเข้าไปที่โดยไม่รู้จักน้องอิ๋งจะไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้แน่นอน ข้อที่3ที่คนมองไปแล้วไม่เชื่ออะไรรู้ไหม เวลาอยู่ข้างล่างกับอยู่ข้างบนเวที ทำไม FC รักมากอะไรขนาดนั้น เดิน กระดินกินข้าวแกงแต่เวลาขึ้นเวทีทำไมเปลี่ยนไปอีกคนนึง ใช่เหรอนี่อุ๋งอิ๋งใช่เหรอต้องบอกอย่างนี้แน่นอนเลยคนไม่เคยดูนะ ใช่เหรอ อันนั้นใช่อุ๋งอิ๋งเหรอใช่น้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวกันหรือเปล่าที่ขึ้นไปบนเวทีทำไมมันเก่งกาจฉลาดปราดเปรื่องแบบนี้ ดูข้างล่างเหมือน ปลงปงเปลงบังบังอะไรประมาณนั้นก็เรียกปงลงปงเรียงปังลางน่ะ เหมือนเด็กน้อยแต่ขึ้นไปทำไมเหมือนอีกคนนึง ไม่ใช่มั้งสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะ ถ้าคนรู้จักอ๋อเรารู้อยู่แล้วว่าน้องมีสองบุคลิกภาพทั้งบุคลิกข้างล่างกับบุคลิก บนเวทีมันจะเหมือนเขาเรียกเหมือนกับดาราซุปตาดังๆระดับโลกหลายคน อยู่ข้างล่างจะเป็นอีกแบบอยู่ข้างบนจะเป็นอีกแบบ คนไม่รู้จักไม่เชื่อแน่ ว่าเป็นคนคนเดียวกัน <laughs> ข้อที่สี่ที่คนไม่รู้จักลุงคิดว่าไม่เชื่อ คนอะไรจะได้รับมาลัยขนาดนั้น มาลัยทิพย์หรือเปล่า เขาเรียกอะไรนะ มาลัยปรุงแต่งมาหรือเปล่ามาลัยที่ เมคขึ้นมาไหมแกล้งทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาไหมไม่เชื่อ คนไม่รู้จักนะแต่ถ้าคนรู้จักเนี่ยโคตรเชื่อเลยเพราะว่าโอ้โหเห็นอยู่ทุกวี่ทุกวันถูกไหม แต่ลุงยืนยันว่าหลายๆคนที่ไม่รู้จักและเพิ่งมารู้จักเนี่ย สิ่งที่ลุงพูดมันเป็นจริงเขาไม่เชื่อหรอก ขี้โม้ คอมเมนต์แบบไม่จริงหรอกไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะครับยกเว้นคนที่ติดตามมาติดๆอย่างพ่อพ่อแม่แม่ FC อย่างเงี้ยเชื่อแน่นอนแล้วเชื่ออย่างสนิทใจด้วยว่า นี่คือศักยภาพนี่คือความสามารถนี่คือสิ่งที่น้องสร้างด้วยตัวน้องเอง สร้างด้วยความรู้ความสามารถสร้างด้วย ความมุ่งมั่นทุ่มเท สร้างมาจากชีวิตจริงมีสตอรี่ เยอะแยะมากมายในการผ่านร้อนผ่านหนาวมา เราเชื่อเกินเชื่อ ข้อที่5ที่คนไม่เชื่อ คาถาอุ๋งอิ๋ง จะใช้ได้หรือ แน่นะ ทำไมท่องกันบ้าแล้ว FC นี่มันบ้าแล้วประมาณนั้นแหละ <laughs> แต่มีบทพิสูจน์ให้เห็นหลายๆครั้งหลายหนว่ามีคนเอาไปใช้แล้วได้ผล อาจจะ100ใช้ได้ผลอาจจะสัก 10-20 คน ไม่ได้เต็มร้อย แต่ก็ใช้ได้ผลสำหรับคนที่มีบุญบารมี ลุงเคยใช้ได้ผลเป็นบางครั้งบางครั้งก็ใช้ไม่ได้ผลก็ต้องบอกข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ไม่ได้สตอไม่ได้ยกยอข้อเท็จจริงก็เป็นแบบนี้ บุญใครมีบารมีใครได้ก็ใช้ได้ผลเร็วช้าต่างกัน นี่แหละครับสิ่งที่ลุงจะมาพูดว่าถ้าคนไม่รู้จักน้องอิงเห็นสิ่งที่น้องอิงมีไม่มีใครเชื่อ เห็นสิ่งที่น้องอิงเป็นไม่มีใครเชื่อเห็นสิ่งที่น้องอิงได้รับไม่มีใครเชื่อ ว่านี่คือซุปตาระดับประเทศ ร้องเพลงไหนติดหนึ่งมาแรงบน YouTube ทุกเพลงแล้ว1วัน1ล้านวิวทุกเพลงไม่มีใครเชื่อ ถ้าไม่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋ง ใคร ว่าจริงคอมเมนต์มา <laughs> มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่เนาะ เป็นร้านกาแฟเล็กๆกลางท้องนานะครับมีกาแฟมีอาหารหวานข้าวครบครันบอกว่าเป็น FC น้องอิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ ไปแล้วบ๊ายบาย